หัวช้างเมืองหงส์ดงแดงน้ำใส โคกลามแดนศิวิไล ป่าสังดงกลางน้องผือ อีงองลิ้นฟ้า ดูน้อยสีโคตรระบือ องค์พระปิยประธานชื่อ สืบคล้องกันนามท้าวพรหม จตุชื่อเดิมตำนานเล่าว่าพระรัตน
เราเกิดมาเป็นคนจตุรพักตรพิมานภูมิใจดีใจแม้แต่ตัวอาตมาภาพเองก็ได้รับการชมเชยจากหลายๆฝ่ายด้วยกันว่าเห็นเมืองจตุแล้วนะ
วงศา เจ้า
ฮุ่งเฮืองเหลืองเดียวบ่ถอยหลังเลย เพิ่นว่าจังได๋ขออนุโมทนาสาธุเด้อ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเฮาสิเอาใจใส่พัฒนา อาลกานอกจากจิตพัฒนาวัตถุที่สามารถสัมผัสด้วยตาแล้ว เรื่องการเป็นอยู่เรื่องของชีวิตของประเทศชาติบ้านเมืองของลูกของหลานก็ใส่ใจดังนี้เป็นต้น ก็ขออนุโมทนาสาธุทุกภาคส่วนกันแล้วกัน
กราบเรียน ร้อยตำรวจเอกหญิงอรุณี อินทรมณี นายอำเภอจตุรพักตรพิมาน ดิฉันในนามตัวแทนพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอจตุรพักตรพิมาน และคณะผู้จัดงาน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานใน งานวันจัดตั้งเมืองพระราชทานจตุรพักตรพิมาน หรือเมืองพรหมในวันนี้ ดิฉันขอนำเรียนประวัติพระธาดาอำนวยเดชและนามเมืองพระราชทาน โดยสังเขปดังนี้ พระธาดาอำนวยเดชมีนามเดิมว่าพรหมเป็นบุตรของพระรัตนวงศาหรือท้าวคำสิงห์เจ้าเมืองสุวรรณภูมิลำดับที่ 12 กับยาแม่โซยแป้ เกิดเมื่อปีระกาเดือน 9 พ.ศ. 2395 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ในขณะที่บิดายังดำรงตำแหน่งเป็นอุปฆาตเมืองสุวรรณภูมิ ในปีพ.ศ.
2413 ขณะมีอายุได้ 18 ปี บิดาได้ส่งไปถวายตัวเป็นมหาดเล็ก เพื่อเรียนวิชาการเมืองการปกครอง ในพระบรมมหาราชวัง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นท้าวมหาชัย ตำแหน่งราชบุตรเมืองสุวรรณภูมิ ปีพ.ศ. 2415 ได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นหลวงพรหมพิทักษ์ ตำแหน่งอัครวงศ์เมืองเกษตรวิสัย ปีพ.ศ. 2420 ได้รับเลื่อนตำแหน่งอุปฮาดเมืองเกษตรวิสัย ปีพ.ศ. 2425 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกเมืองหงส์เป็นเมืองจัตุรพักตรพิมาน ให้หลวงพรหมพิทักษ์หรือท้าวพรหมเป็นพระธาดาอำนวยเดชเจ้าเมืองจัตุรพักตรพิมานคนแรก ขึ้นกับเมืองสุวรรณภูมิ เมื่อวันจันทร์ขึ้น 12 ค่ำเดือน 7 ปีมะแม จัตวาสุกจุลศักราช 1244 ตรงกับวันที่ 29 พฤษภาคม 2425 ในสมัยปฏิรูปการปกครอง พ.ศ. 2440 ได้มีการเปลี่ยนแปลง จากระบบมณฑลเมืองมาเป็นจังหวัด อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน เมืองจัตุรพักตรพิมานจึงเปลี่ยนฐานะเป็นอำเภอ ขึ้นกับจังหวัดร้อยเอ็ด พระธาดาอำนวยเดชซึ่งเป็นเจ้าเมืองขณะนั้น จึงได้เป็นนายอำเภอคนแรกตามระบบใหม่ พระธาดาอำนวยเดชหรือพรหมสุวรรณธาดา ถึงแก่กรรมเมื่อปีพ.ศ. 2471 ด้วยโรคชราสิริอายุได้ 76 ปี ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 การจัดงานตั้งเมืองพระราชทานจัตุรพักตรพิมานหรือเมืองพรหมในวันนี้ ประกอบด้วยกิจกรรม 1. พิธีถวายภัตตาหารเช้าแต่พระภิกษุสงฆ์ 2. พิธีบวงสรวงพระธาดาอำนวยเดช และรำถวายพระธาดาอำนวยเดช ประกอบด้วยนางรำจากส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พี่น้องประชาชนจากทุกตำบล รวมทั้งสิ้นจำนวน 140 คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านร้อยตำรวจเอกหญิง อรุณี อินทรมณี นายอำเภอจตุรพักตรพิมาน ได้เปิดงานวันจัดตั้งเมืองพระราชทานจตุรพักตรพิมาน หรือเมืองพรหม กราบเรียนเชิญค่ะ
จตุรพักตรพิมาน หรือเมืองพรหมในวันนี้ ตามประวัติพระธาดาอำนวยเดชมีนามเดิมว่าพรหมเป็นบุตรของพระนวงศาหรือท้าวคำสิงห์เจ้าเมืองสุวรรณภูมิ สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ล้านช้าง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในบรรดาเชื้อสายทายาทซึ่งไปสถาปนาเมืองใหม่จำนวน 20 เมืองทั่วภาคอีสาน ต่างได้พึ่งพาพระบรมโพธิสมภารต่อพระมหากษัตริย์ไทย ได้บริหารราชการแผ่นดินต่างพระเนตรพระกรรณด้วยความร่มเย็นเป็นสุขมาเป็นเวลาอันยาวนาน สืบมาตั้งแต่เป็นเจ้าเมือง ต่อมาจนเป็นนายอำเภออีกหลายสิบหัวเมือง กระจายไปทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งต่างก็ได้สร้างบ้านแปลงเมือง ให้มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขมาจนถึงทุกวันนี้ เช่นเมืองร้อยเอ็ด เมืองหนองหาน เมืองขอนแก่น เมืองชนบท เมืองมหาสารคาม เมืองเกษตรวิสัย และเมืองจตุรพักตรพิมานเป็นต้น ด้วยระยะเวลาอันยาวนานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2425 กระทั่งปัจจุบัน นับเวลาได้ 140 ปี เมืองจตุรพักตรพิมานได้อยู่ภายใต้การปกครองของกรุงรัตนโกสินทร์ มีเจ้าเมืองจตุรพักตรพิมานคนแรก คือพระธาดาอำนวยเดช และในปี 2440 ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พระธาดาอำนวยเดชหรือพรหมสุวรรณธาดา ได้เป็นนายอำเภอจตุรพักตรพิมานคนแรกตามระบบใหม่ การจัดการวันตั้งเมืองพระราชทานจตุรพักตรพิมาน หรือเมืองพรหมในวันนี้ ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่ามาช่วยสร้างสรรค์สิ่งดีงาม เพื่อประโยชน์สาธารณะ และทำบุญวันตั้งเมืองพระราชทานจตุรพักตรพิมานร่วมกันในวันนี้ ดิฉันขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองจตุรพักตรพิมาน จงอำนวยอวยพรให้ทุกท่านที่มาร่วมทำบุญจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ และขอให้วันตั้งเมืองพระราชทานจตุรพักตรพิมานเมืองพรหมบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ดิฉันขอเปิดงานวันตั้งเมืองพระราชทานจตุรพักตรพิมานเมืองพรหมในวันนี้ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
หัวช้างเมืองหงส์ดงแดงน้ำใส โคกลามแดนศิวิไล ป่าสังดงกลางน้องผือ อีงองลิ้นฟ้า ดูน้อยสีโคตรระบือ องค์พระปิยประธานชื่อ สืบคล้องกันนามท้าวพรหม จตุชื่อเดิมตำนานเล่าว่า พระรัตนวงศา เจ้าเมืองสุวรรณภูมิ ตั้งบ้านเมืองหงส์ขึ้นต้องต่อสุวรรณภูมิ บ้านเมืองวิไลงามรุ่ง สวยล้ำปราง
ปักได้เลยครับท่านวิทยาคุณเที่ยงครับท่านพุทธนาถดีแก่นทรายนะครับอีกหลายท่านครับปักเลยครับคณะท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทั้งหลาย นะครับขออภัยไม่ได้เอ่ยนามทุกท่านท่านธินกรพุทธราท่านพิชิตหอมพุ่มนะครับคุณอังคณาอบสุจินนะครับท่านเกษราสุวรรณนะครับ ท่านไพโรจน์สรังกาท่านนายแพทย์สุภศักดิ์พันศิลาท่านธินกรสลาท่านนราพรพุทธสังท่านผู้กำกับท่านรองนะครับท่านสุนทรท่านนายกต่างๆครับปักเลยครับปักเลยนะครับอธิษฐานด้วยนะครับปรารถนาสิ่งใดจะสมหวังนะครับ นะครับท่านครับขอบคุณครับท่านผู้กำกับครับขอบคุณมากครับมาปักได้เลยครับปักเลยปักเลย นะครับรายได้ทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องเป็นปัจจัยในการนั่นนำท่านกำนันสุมาลีศรีหานามสวยที่สุดเลยครับวันนี้โอ้ ท่านสุรพงษ์ท่านผอ.โรงเรียนบ้านโนนวิทยาประชาสรรค์ครับขอบคุณครับท่านครับท่านสมพงษ์สุวรรณครับเชิญครับ ท่านคำศรีสืบเมืองไทยคุณวันเพ็ญสืบเมืองไทยท่านกำนันทุกตำบล นะครับกำนันตำบลในม่องท่านชัยยุทธก้านแสบท่านกำนันโพนทองคุณวงศาศรีโคตรท่านกำนันกันที่มาวังพาดกำนัน ตำบลดูน้อยมาแล้วนะครับมาเลยครับปักได้เลยนะครับขอบพระคุณครับปักเสร็จก็เข้าที่ก็แล้วกันขอบพระคุณท่านผู้กำกับนะครับท่านวัชรพงศ์สมใจและคณะผู้บังคับบัญชาท่านผู้บังคับบัญชาครับเชิญเลยครับปักเลยครับ คุณก้อยแก้วสุภาไทยมานะครับคุณแก้วสุภาไทยปักเลยครับ ครับ
ดินแดนแห่งนี้เหมือนเมืองอยู่บนนภาจตุรพักตรพิมานนี่นาแสนสุรา
นะครับเชิญนะครับนี่คือการผูกผ้าและจัดระเบียบผ้าให้สวยงาม นะครับโดยท่านอำเภอจตุรพิมาน ร้อยตำรวจเอกหญิงอรุณีอินทรมณีครับ
ยามได้มาเยื
บันทึกภาพด้วยนะครับ แล้วก็ท่านอำเภอก็จะคล้อง นะครับ มาลัยดาวเรืองที่ดาบของท่านนะครับ เป็น เครื่องมือและเป็นอาวุธ
หัวช้างเมืองหงส์ดงแดงน้ำใส โคกลามแดนสิวิไล ป่าสังดงกลางน้องผืออีงองลิ้นฟ้าดูน้อยสีโคตรระบือองค์พระปิยประธานชื่อสืบคล้องกันนามท้าวพรหม จตุชื่อเดิมตำนานเล่าว่าพระรัตนวงศา เจ้าเมืองสุวรรณภูมิตั้งบ้านเมืองหงส์ขึ้นต้องตรสุวรรณภูมิบ้านเมืองวิไลงามรุ่งสวยล้ำปรางกูเล่าขาน น้ำห้วยกุดแดงแหล่งนี้ลือชื่อน้ำใสสมคำล่ำลือเหมือนหนึ่งความงามน้ำใจ เสียนโคชสารงามล้ำหลักเมืองคำใจ อีกหนึ่งวัฒนธรรมยิ่งใหญ่สุขใจเมืองพรหมพิมาน หลวงพรหมพิทักษ์พระธาดาอำนวยเดชผู้ก่อจตุนิเวศขอบเขตขันธสีมา ดินแดนแห่งนี้เหมือนเมืองอยู่บนนภาจตุรพักตรพิมานีนาแสนสุขอุรา ยามได้มาเยือน หลวงพรหมพิทักษ์พระธาดาอำนวยเดชผู้ก่อจตุนิเวศขอบเขตขันธสี มา ดินแดนแห่งนี้เหมือนเมืองอยู่บนนภา จตุรพักตรพิมานนี่นาแสนสุขอุรา ยามได้มาเยือน หัวช้างเมืองหงส์ดงแดงน้ำใส โคกลามแดนสิวิไล ป่าสังดงกลางน้องผือ อีงองลิ้นฟ้าดูน้อยสีโคตรระบือ องค์พระปิยประธานชื่อสืบคล้องกันนามเท้าพรหม จตุชื่อเดิมตำนานเล่าว่าพระรัตนองศา เจ้าเมืองสุวรรณภูมิตั้งบ้านเมืองหงส์ขึ้นต้องตระสุวรรณภูมิบ้านเมืองวิไลงามรุ่งสวยล้ำปรางกูเล่าขาน น้ำห้วยกุดแดงแหล่งนี้ลือชื่อน้ำใสสมคำล่ำลือเหมือนหนึ่งความงามน้ำใจ เสียนโคชสารงามล้ำหลักเมืองคำใจ อีกหนึ่งวัฒนธรรมยิ่งใหญ่สุขใจเมืองพรหมพิมาน หลวงพรหมพิทักษ์พระธาดาอำนวยเดชผู้ก่อจตุนิเวศขอบเขตขันธสีมา ดินแดนแห่งนี้เหมือนเมืองอยู่บนนภาจตุรพักตรพิมานนีนาแสนสุขอุรา ยามได้มาเยือน หลวงพรหมพิทักษ์พระธาดาอำนวยเดชผู้ก่อจตุนิเวศขอบเข ตขันธสีมา ดินแดนแห่งนี้เหมือนเมืองอยู่บนนภา จตุรพักตรพิมานนี่นาแสนสุขอุรา ยามได้มาเยือน หัวช้างเมืองหงส์ดงแดงน้ำใส โคกลามแดนศิวิไล ป่าสังดงกลางหนองผือ อีงองลิ้นฟ้าดูน้อยสีโคตรระบือ องค์พระปิยประธานชื่อสืบคล้องกันนามท้าวพรหม จตุชื่อเดิมตำนานเล่าว่าพระรัตนองศา เจ้าเมืองสุวรรณภูมิตั้งบ้านเมืองหงส์